คำเตือน คลิปนี้ใครที่กลัวน้ำทะเลนะครับผมก็ขอให้ปิดคลิปไปได้เลยนะครับนะ เพราะว่าคลิปนี้จะมีความน่ากลัวของน้ำทะเลเป็นอย่างมากครับ ผมรู้ว่าทุกคนเคยมีความกลัวนะครับ ไม่ว่าจะเป็นกลัวหมา กลัวผี กลัวหุ่นยนต์นะครับ หรือว่ากลัวอะไรที่มันลึกลับนะครับนะ แต่ว่าวันนี้ครับ มันมีสิ่งหนึ่งที่มนุษย์เราทุกคนนะครับล้วนกลัวแล้วก็ยังสำรวจได้ไม่สุดทางนะครับ นั่นก็คือทะเลครับ และในคลิปนี้ครับผมได้ไปสำรวจโลกใต้ทะเลนะครับนะในเกม subnuatica มาดูกันนะครับว่าผมไปเจออะไรมาบ้างนะครับ
Attention. Hull failure imminent. All personnel abandon ship. Launch in three, two, one.
หลังจากที่ผมตื่นมา ผมก็ได้เห็นไฟไหม้ยานด้วยความอะไรวะเนี่ย ผมจึงรีบงัดเก้าอี้ออกมา โอ้ แล้วก็ โอ้ my god ไฟไหม้เยอะมาก ผมได้ทำการนะครับ หยิบถังดับเพลิงนะครับ แล้วก็มาดับไฟ ก่อนที่ไฟจะลามไปมากกว่านี้นะครับนะ แล้วก็ทำการสำรวจความเสียหายภายในยานนะครับ รวมไปถึงเช็คอุปกรณ์นะครับว่ามีอะไรนะครับที่ยังใช้ได้อยู่บ้าง ก็โชคดีที่ว่าช่องเก็บของ ยู ไอ ยังใช้ได้อยู่นะครับ แล้วก็
Head trauma.
โอเคนะครับนะ ยังมีแหล่งข้อมูลให้เราอยู่
Optimal.
พร้อมกับตัวเอ
Outcome.
ไอ นะครับ ที่ยังใช้งานได้คอยช่วยเหลือเรานะครับ
Reported in emergency
ก็ตอนนี้เราก็ได้มาติดอยู่ที่เกาะ
directive.
เกาะหนึ่งนะครับนะ ที่ผมบอกเลยว่ามันเป็นดาวที่ไม่มีเกาะเลย ผมเห็นแต่ทะเลนะครับตอนนี้
Orbital hull
คือรอบตัวผมมีแต่ทะเลนะครับ
unknown. Zero
มันทำให้ผมรู้สึก
life
กังวลใจมาก
detected.
ว่าผมจะสามารถมีชีวิตรอดที่นี่ได้หรือไม่นะครับ ทุกคนดูสิครับ มีเกาะอยู่นู่นไกลๆนะครับ ผมเห็นแล้ว แต่ก็รอบๆมีมีแต่ทะเลครับ ผมต้องทำยังไง แต่ด้วยความที่ผมไม่กลัวครับ โดดลงทะเลไปเลยครับ นี่ฮะ ก็ทำให้ผมได้ค้นพบว่า โลกใต้ทะเล มันก็ไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิดเท่าไหร่นะครับนะ นี่ครับนะ แล้วก็ยังอยู่ในจุดที่แบบมีปลาเล็กปลาน้อยนะครับนะ มีปลาที่มันแบบเป็นมิตรกับเรานะครับนะ เป็นอาหารให้เราได้ ผมก็เลยทำการหาอาหารนะครับ แล้วก็พบเศษเหล็กจากยาน ก็เลยเก็บมานะครับ เพื่อทำอะไรได้ ระหว่างนี้ก็หาอาหารไปนะครับ มีพวกดอกไม้ที่เกิดใต้ทะเลนะครับ ก็เก็บมานะครับนะ รวมไปถึงสำรวจภูมิทัศน์นะครับ ของดาวดวงนี้ว่าเป็นอะไรบ้างนะครับนะ หลังจากนั้นผมก็กลับเข้ายานมานะครับ แล้วก็ทำอาหารกินนะครับนะ ก่อนที่เราจะขาดสารอาหารตายนะครับ
The fabricator
อ่า นี่นะครับนะ ก็
organism.
หาอะไรกินนะครับ รวมไปถึงนะครับ นำเศษเหล็กที่ได้มาคราฟเป็นไทเทเนียมนะครับ ในการทำวัสดุ และต่อจากนั้นครับ ผมก็ได้ปืน scanning มานะครับ ทำการสแกนสิ่งมีชีวิตรอบข้างๆเรานะครับนะ เพื่อสำรวจการใช้ชีวิตของมันนะครับ แล้วก็การประพฤตินิสัยของมันนะครับ นี่ครับ ก็สแกนอะไรไปเรื่อยนะครับนะ อ่า แล้วค้นพบนะครับว่าดาวดวงนี้นะครับผม เอเลี่ยนของดาวดวงนี้นะครับ มีเป็นสิ่งมีชีวิตที่อยู่ใต้น้ำนะครับ แล้วก็มีความแปลกมาก
Strategy.
แต่ก็สามารถเป็นแหล่งอาหารให้กับเราได้เช่นกันนะครับ ผมก็ไม่อยากออกไปไหนไกลมากนะครับ ดูสิทุกคน คือมันเราอยู่ตรงในจุดที่มันไม่น่ากลัวนะครับ แต่ว่ามันก็น่ากลัวเหมือนกันนะครับนะ นี่ฮะ บอกเลยว่าตอนกลางคืนนะครับ มันต่างกับตอนกลางวันมากเลยครับ ดูสิ ผมมองไปด้วยความหวาดระแวง แล้วก็ลุ้นว่ามันจะมีตัวอะไรโผล่มาตรงหน้าไหม แต่ว่าด้วยความที่ผมต้องสำรวจนะครับ ไม่งั้นผมอาจจะไม่รอด ผมจึงลุยไปในความมืดนั้นนะครับ แล้วก็กลับเข้ายานฮะ กลัว <laughs> ไม่ใช่ครับ หยอกหยอก ผมได้ทำการคราฟปืนอุปกรณ์ซ่อมแซมนะครับ แล้วก็ซ่อมยานลำนี้ก่อนนะครับ ไม่งั้นเราจะติดต่อกับศูนย์ภายนอกไม่ได้ หรือว่าคนอื่นๆไม่ได้นะครับนะ นี่ครับ ตอนนี้ยานก็กลับมาใช้ได้แล้ว
From standard
ผมก็ทำการคราฟมีดนะครับ เพื่อเป็นอุปกรณ์ป้องกันตัวขนาดย่อยนะครับ
on Abraxas Prime.
อ่า จัดของเรียบร้อยนะครับ
Exception.
จากนั้นครับผมก็ทำการลงไปสำรวจโลกใต้ทะเลในตอนกลางคืนนะครับ แล้วก็สัมผัสได้ว่ามันแตกต่างกันโดยชัดเจนนะครับ มันไม่มีแสงให้ผมมองเลยแม้แต่นิดเดียว คือมองไปมีแต่ความมืดนะครับ ดูสิครับทุกคน มันมืดแบบต้องเดินมั่วๆครับ ถึงจะเจอทางอ่ะ
Trend is consistent
นี่ครับ แล้วก็ผมก็เจอกับ
drive core.
แสงสว่างนะครับ ที่รู้สึกจะเป็นพลุที่ผมโยนไว้ <laughs> เผลอโยนไว้นะครับนะ ก็มันก็ดีนะครับนะ ต่อมาครับตอนเช้านะครับ ผมก็ได้ทำการออกไปสำรวจอีกครั้งหนึ่งนะครับนะ เพื่อหาแร่นะครับ หาวัตถุดิบในการใช้ชีวิตนะครับ นี่ครับ ผมได้ทำการมาสำรวจเยอะขึ้นเรื่อยๆนะครับนะ คือผมพยายามออกมาไกลขึ้นเรื่อยๆ เพื่ออยากจะรู้ว่าในดาวดวงนี้นะครับ มันมีอะไรไหม ซึ่งผมก็ได้เจอกับ ก็เรียกว่าอะไรอะ ไม่รู้สิครับ <chuckles> มันคือสิ่งมีชีวิตขนาดยักษ์นะครับ ที่ผมตกใจมากตอนแรก
Thirty seconds.
แต่มันก็ไม่ทำร้ายเรานะครับนะ มันเหมือนมันเป็นสัตว์ที่แบบรักสงบ
Suggest
นะครับ ลอยไปเรื่อย
its extensive biodiversity and
นี่นะครับ
to a number of small
ผมก็ทำการสแกนมันนะครับ เพื่อศึกษาชีวิตของมันนะครับ แล้วก็เผ่าพันธุ์ของมันนะครับนะ นี่ฮะ
Oxygen.
โอ้ หายใจก่อน โอ้ และทำให้ผมได้รู้ว่านะครับว่าสิ่งมีชีวิตตัวนี้มันก็คือเกราะนะครับ มันเป็นเกาะที่เราเดินว่ายน้ำมันผ่านไปนี่แหละครับ แต่ว่าเหมือนมัน มันหลับอยู่นะครับ แต่ว่าตอนนี้เหมือนมันจะตื่น ผมก็เลยจากลามันมานะครับ แล้วก็ทำการว่ายกลับมา แต่ระหว่างตอนที่ว่ายกลับมาเนี่ยนะครับ ผมก็รู้สึกระแวงไปด้วยนะ ว่ามันจะมีอะไรตามหลังเรามาไหมนะครับ มันก็น่ากลัวเหมือนกันนะครับเนี่ย ต่อมาครับ ผมได้รับถึงสัญญาณของยานของคนอื่นนะครับนะ แต่ว่าพอมาถึงก็ไม่มีใครอยู่แล้วนะครับ แต่เขาก็ได้ทิ้งของไว้ให้เรานะครับ ได้แก่เข็มทิศนะครับ นี่ที่เขาทิ้งไว้ให้เรานะครับ แล้วก็โน้ตของเขานะครับ ซึ่งเจ้าตัวนะครับ ผมก็ไม่รู้ว่าเขาไปไหนแล้วนะครับ อาจจะเป็นอาหารปลาไปแล้วก็ได้ หรือเปล่า
Oxygen.
โอ้ หายใจ โอ้ <chuckles> เกือบตายทุกคนเนาะ เกมจะต้องหายใจหน่อยนะครับแรกๆ จากนั้นครับ ผมก็ได้ทำการว่ายกลับยานไปนะครับนะ เพื่อหา safe zone ของเรานะครับนะ ระหว่างว่ายกลับยานตรงนี้ก็บอกเลยว่าน่ากลัวมากครับ มันมืดนะครับ อ่า ผมก็ทำการกลับมาเช็คของนะครับ ว่าผม craft อะไรได้บ้างนะครับนะ แล้วก็วางแผนต่อมาว่าจะ craft อะไรนะครับ พอได้ของปุ๊บก็จะว่ายน้ำหา หาวัตถุดิบต่อหาแร่ต่อนะครับ อ่า แล้วก็จัดของไปเรื่อยๆนะครับนะ จากนั้นผมก็ว่ายไปนะครับ ผมก็สำรวจได้ไม่ไกลมากนะครับนะ เนื่องจากตอนกลางคืนนะครับมันมืด แล้วผมก็ไม่อยากจะว่ายไปไหนไกลเท่าไหร่นะ กลัวไม่ได้กลับมาที่ยาน นี่ครับ ก็ทำอาหารกินนะครับ ครับ ซีกรายนะครับนะ ตอนนี้ก็ได้ซีกรายมาแล้วนะครับ ใช้ในการว่ายน้ำได้เร็วขึ้นนะ
Ensure effective exploration range.
นี่ครับ โอ้โห ผมก็ว่ายไปเรื่อยๆแล้วนะตอนนี้ คือสำรวจได้ไกลขึ้นมากกว่าเดิมมากนะครับนะ แต่ก็ยังมีความระแวงอยู่เนื่องจากผมไม่มีเรือดำน้ำนะครับ ผมมาด้วยตัวเปล่า และผมก็รู้สึกถึงความระแวงอีกครั้งนะครับ ในใต้ทะเลแห่งนี้ ว่ามันจะมีอะไรคอยจ้องมองเราอยู่ไหม แล้วก็มีจริงๆด้วยนะครับ เป็น เอ่อ ปลานะครับ ชนิดหนึ่ง <chuckles> นะครับ มัน มันว่ายได้ฮามากนะครับ ตอนนี้ เอาละครับ เราจะรู้ว่ามันคือตัวอะไรนะครับ ผมก็ไปต่อ แล้วผมก็ได้เจอกับดินแดนต่างๆมากมายนะครับนะ เจอกับดินแดนใหม่ๆนะครับ ที่ผมไม่เคยสำรวจ แล้วก็ไม่คิดว่ามันจะมีอยู่ใต้ทะเลแห่งนี้นะครับนะ เป็นอะไรที่ตื่นเต้นมากนะ เอาตรงนะครับ ผมตื่นเต้นมากเลย แต่ก็ยังคงไปด้วยความน่ากลัวและอันตรายนะครับนะ ต่อมาครับผมได้มาเจอวัตถุดิบของยานที่ตกมานะครับนะ ก็เป็นสิ่งของเนาะ อันนี้ก็เป็นปืนตัดเลเซอร์นะครับ ซึ่งผมต้องหาเพิ่มอีก อ่า นี่นะครับ โอเค ในเมื่อมันไม่มีอะไรแล้วนะครับ ผมก็เลยขอสำรวจที่อื่นต่อนิดหน่อยนะครับนะ แล้วก็ได้มาสำรวจไกลขึ้นอีกนะครับ คือผมต้อง survey ไว้นะครับ survey ไว้ให้เรียบร้อยนะ จะได้รู้ว่าจุดตรงนี้ควรมาไหม หรือว่ายังไม่ควรมานะครับ ตรงนี้ก็เป็นจุดใหม่นะครับ ที่ผมมา แต่ก็อย่างที่เห็นนะครับ คือมันไม่มี มันไม่มีแบบวิวทิวทัศน์ที่เห็นชัดได้นะครับนะ คือต้องว่ายผ่านน้ำขุ่นๆพวกนี้นะครับนะ ผมก็ว่ายไปเรื่อยๆ บวกกับความระแวงนะครับนะ คือมันไม่มีอะไรที่แบบผมไว้ใจได้เลยนะครับ ตอนนี้เราวิ่งมาที่ยานใหญ่นะครับ ก็มีการรังสีรั่วไหลนะครับ ก็เลยไม่สามารถเข้าไปสำรวจได้ ผมก็เลยไปสำรวจรอบข้างก่อนนะครับ เพื่อจะมีอะไร แล้วมันก็มีจริงๆครับ สิ่งมีชีวิตที่ว่ายเข้ามาหาผมด้วยความรวดเร็วนะครับ โอ้ย บอกเลยว่าตกใจมาก มันกำลังจะจับผมทำซาชิมิ จับผมเป็นอาหารเย็น โอ้ ทุกคนนะดูดิ โอ้โห โอ้ รู้สึกว่าสิ่งมีชีวิตของดาวดวงนี้นะครับ จะเรียกสัตว์ตัวใหญ่ๆพวกนี้ว่าเลเวทานนะครับ ซึ่งก็บอกเลยว่าน่ากลัวมาก นั่นนะครับ มันว่ายอยู่นะครับนะ คือแบบ ผมกลัวมากนะครับ ผมตื่นเต้น ที่มันจะมางับผมเป็นข้าวเย็นนะครับ ผมก็เลยถอยก่อนแล้วกันนะ เพราะว่ารู้สึกว่าผมยังมาไม่ได้ โอ้ แล้วก็มีเกิดการยานระเบิดเกิดขึ้นนะครับ เนื่องจากยานมันเกิดการเสียหายหนักนะครับนะ ต่อมาครับ ผมก็ได้ไปสำรวจต่อมาเรื่อยๆนะครับนะ แม้กระทั่งเป็นตอนกลางคืนแล้ว แต่ผมก็ยังไม่กลัว เพราะว่าผมมีซีไกลเอาไว้เปิดไฟฉายได้แล้วนะครับ ผมก็ได้สำรวจไปเรื่อยเปื่อยเลยนะครับนะ แต่ยังพยายามไม่ให้ไกล safe zone อะไรประมาณนี้ครับ อ่า แล้วก็มีการขึ้นไปดูดออกซิเจนสักหน่อยนะครับนะ โอ้ จะหมดตัว <chuckles> ผมก็ได้มาไกลห่างจาก safe zone ไประดับหนึ่งนะครับ แล้วก็มีความอยากจะสำรวจต่อเรื่อยๆ ผมก็เลยสำรวจต่อไปเรื่อยๆนะครับ บอกเลยว่ามันน่ากลัวมากครับ การที่เราอยู่กลางทะเล อยู่ใต้มหาสมุทร คนเดียวลอยเคว้งคว้างนะครับ ถึงมันจะมีธรรมชาติให้เราศึกษานะครับ แต่ก็ไม่รู้ว่ามันจะมีอะไรที่รอเราอยู่หรือเปล่านะครับ และด้วยความที่ผมดื้อรั้นนะครับ ไม่มียาน ไม่มีเรือดำน้ำ แต่ก็ยังอยากสำรวจเพิ่ม ผมก็ได้ไปเจอกับสิ่งมีชีวิตที่แปลกประหลาดขึ้นเรื่อยๆนะครับนะ คือยิ่งดำลงไปลึกๆ ผมก็ยิ่งเจอกับสิ่งมีชีวิตที่มันไม่ใช่ปลา มันไม่ใช่อะไรพวกนี้นะครับนะ โอเค ขึ้นหายใจก่อน ระหว่างที่ขึ้นมาหายใจนะครับ ดูดิครับ ผมก็ยังระแวงนะ คือแบบ
Detecting multiple
มันมืดมากนะครับ แล้วตอนนี้ผมก็เริ่มออกไกลจาก
life
safe zone ขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ
Are you certain what
โห ทุกคนดูสิ
is worth it?
มันแบบ มันมืดอะทุกคน ดูดิ <laughs> ตอนแรกผมกะจะว่ายกลับนะครับ แต่ว่าด้วยความที่แบบอยากรู้จริงๆว่ามันมีอะไรอีกไหมอะ ผมก็เลยว่ายต่อไปนะครับ ผมไม่สนแล้วว่าผมจะตายหรือว่าอะไรคากลางทะเลนะ ผมก็ว่ายไปเรื่อยๆ ผมเริ่มสังเกตได้ว่าละแวกนี้เริ่มไม่มีปลาแล้วนะครับ คือเริ่มไม่มีปลาตัวใหญ่หรือว่าปลาแบบประมาณปลาฉลามอย่างเงี้ยครับ ไม่เริ่ม เริ่มไม่มีแล้ว และผืนน้ำทะเลครับ ก็ได้เปลี่ยนจากสีเทาเมื่อกี้ครับ กลายเป็นสีฟ้าเข้มน้ำเงินเข้ม ซึ่งผมก็ประหลาดใจอยู่ระดับหนึ่ง
Warning, entering ecological dead
นะครับแล้วผมก็ได้เข้าสู่ Dead Zone ไปที่เรียบร้อยนะ
Databank.
ซึ่ง Dead Zone นี้นะครับ เป็นส่วนที่เราไม่ควรเข้ามานะครับ เน้นย้ำว่าไม่ควรเข้ามาเลยนะครับ มันเป็นโซนที่อันตรายครับ แล้วมันก็มีตัวอะไรบางอย่าง คล้ายๆหนอน ว่ายมาหาผมด้วยความรวดเร็วอีกแล้ว บอกเลยว่าผมตกใจมากครับ <laughs> โอ้ คือแบบมันไม่ได้มีแค่ตัวเดียวดิครับ ปัญหานะครับ ตามที่สแกนบอกนะครับ เมื่อกี้มันบอกว่ามีแบบเยอะมากๆ และมันก็เข้ามาหาผมอีกแล้ว นี่ฮะ ผมรู้แล้วว่าผมคงจะไม่รอดแน่ๆ ผมก็เลยทวีกายเพื่อมันนะครับนะ ยอมถวายร่างกายเพื่อมัน เอื้อเอาละครับผม เป็นยังไงกันบ้างครับกับคลิปนี้นะครับผม ก็อาจจะไม่ได้มีอะไรมากนะครับ ขอโทษด้วย แต่ก็พยายามทำออกมาเต็มที่แล้วนะครับผม ก็ช่วงนี้ครับผมก็ทำงานประจำนะครับเนาะ แล้วก็อย่างที่ทุกคนเห็นตอนนี้นะครับ ก็คือผมหายไปสามสัปดาห์เต็มๆนะครับ แล้วก็ไม่ได้ลงคลิปเลย เนื่องจากงานมันเยอะจริงๆนะครับนะ ก็จะอยู่ในช่วงของการเริ่มงานเนาะ อาจจะทำงานเยอะหน่อยนะครับ อ่า แต่ก็จะหาเวลามาทำคลิปเรื่อยๆนะครับผม ก็ขอบคุณที่ยังกดติดตามกันนะครับ แล้วก็ขอบคุณภาพแฟนอาร์ตมากๆเลยนะครับผม ก็ไว้เจอกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ